สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนั่นก็จะมาสอนทำสลามนะ ก็ยังไม่ครบสี่สิบใครแต่ว่าก็มาสอนก่อนอย่างแรกก็จะเป็นกาวนะคะ เราขอไม่ตัดต่อเรารีบนะคะ โอเค อย่างที่สองก็จะเป็นน้ำยาล้างคอนแทคสูตรนี้ไม่ใช่สูตรเดียวกับทางร้านนะ แต่ว่าร้านเราก็ใช้นิดหน่อยนะน้ำยาล้างคอนแทคเสร็จแล้วก็จะมีเป็นแป้งนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้ไม่ใช้เยอะค่ะ ใช้แค่ไม่ถึงช้อนนะ โอเคเสร็จแล้วอย่างต่อไปขอไม่ให้ดูนะคะ เพราะมันเยอะมากก็จะเป็นพวกแชมพูโฟมล้างหน้าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย อย่างแรกนะก็ใส่กาวลงไป ก็ใส่กาวลงไปแล้วนะ ใส่กาวลงไปเสร็จแล้วก็จะใส่พวกแชมพูโฟมล้างหน้าเดี๋ยวเราขอไปใส่ก่อนนะคะ โอเคนะคะ เราก็ใส่แชมพูครีมล้างหน้าโฟมล้างหน้าแล้วก็แป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาขั้นตอนสุดท้ายกัน นี่นะคะ พอใส่ปุ๊บมันก็จะเริ่มหนึ่งที่เราไม่ถ่ายขั้นทุกขั้นตอนเพราะว่ามัน มันช้านะคะ เดี๋ยวเครื่องจะเต็มเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราใส่เยอะเฟร่อ นะ ก็ที่เห็นเป็นออกสีเทาเพราะว่าโฟมล้างหน้าของเราอะเราใช้หลายตัวนะ คือหลายยี่ห้อนะคะ มันจะเป็นสีเทาๆอะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นสีเทาอะ โอเคเสร็จแล้ว ก็จะเป็น นี่นะคะ เออน้ำยาล้างคอนแทคก็จะบีบไปสักสองสามสี่ห้าปืดก่อนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ก็ค่อยใส่ใหม่นะคะ หรือใครจะเพิ่มด้วยอะไรก็ได้นี่ก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว ก็จับตัวเป็นก้อนนิดหน่อย เดี๋ยวขอใส่จนกว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนให้ดีนะคะ ทีนะมันก็เสร็จแล้วนะ ก็นุ่มมากเลย คือตอนแรกๆมันอาจจะติดมือมันเหลวๆก็เอาออกมานวดก่อนนะคะ จำนวนหนึ่ง เสร็จแล้วพอเท่าที่เริ่มไม่ติดมือแล้ว ก็ค่อยไปแปะแปะแปะเอาที่ที่เหลือมานวดต่อ แนะนำนะคะ ห้ามใส่ออยนะคะ ห้ามใส่ออยเด็ดขาดไม่งั้นสลามของเราจะเสียได้ มันอาจจะเหลวเป็นน้ำเลยก็ได้นะคะ แนะนำอย่าใส่ค่ะ ให้นวดดีกว่า แต่สูตรนี้นุ่มเฟร่อ นี่นะอุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปมันเยอะไง ก็เลยไม่ได้รีวิว ไม่ได้ใส่ให้ดู ก็ตอนแรกๆอาจจะติดมือนิดหน่อยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye สวัสดีค่ะ